สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พื้นที่ส่วนโตมาอีกแล้ว มากับหมากรุกพ่อมด เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อตัวนี้ให้กันดู เราก็ไปตามหามาว่าไอตอนนี้ค่ะเขาจะมีโลโก้ด้านล่าง มันจะเป็นฉลองครบรอบ 20 ปี LEGO Harry Potter ซึ่งในเซตเนี้ยมันมีออกมาหลายกล่องเลยทีเดียว แต่กล่องที่เราสนใจอีก 2 กล่องเนี่ยที่เราซื้อมาแล้ว อันใหญ่อลังการอันนี้คือฮอกมีด นี่จะได้มากิน butterbeer กัน แล้วก็อีกกล่องนึง อันนี้เป็นกล่องเล็ก จะเป็นฉากที่แฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยเขาไปกินน้ำยาสับปะรด ที่ห้องน้ำที่มีเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญกล่องเนี้ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีอันนี้ นี่แฮร์รี่ นะคะ ตัว minifigure ตัวแฮร์รี่เป็นสีทองด้วย นอกจากนั้นแล้วในเซตเนี้ยค่ะเขาก็จะยังมีตัวนี้ ที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนเรา unbox แล้วแหละ แต่เราก็มาค้นพบว่าแต่ละกล่องเนี่ยเขาก็จะมี wizard card ให้ที่ไม่เหมือนกันและจำนวนไม่เท่ากันด้วย เนาะอย่างตัวเนี้ย ถ้าเป็นกล่องเล็กให้อยู่ที่2ใบ เนาะเหมือนแบบให้เราค้นหา แต่ถ้าเป็นกล่องที่เราจะต่อในวันนี้ก็คือหมากรุกพ่อมด หมากรุกพ่อมดจะได้อยู่ที่3ใบ อันนี้แบบน่าสนใจตรงที่ว่าสามารถเล่นได้จริงด้วย เนาะ unbox เลยดีกว่า แน่นอนมีสมุด เราจะมาดูกันว่าอันนี้มีทั้งหมดกี่ถุง มีด้วยกันทั้งหมด5ถุง ต้องใช้เวลาในการต่อหน่อย นะคะ แน่นอนตัว guidebook เนาะมีทั้งหมด132 ขั้นตอน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนและ wizard card ที่เราได้จะเป็นอย่างไร สักครู่เดียว เสร็จแล้วนะทุกคนกับ หมากรุกพ่อมด ของ LEGO Harry Potter minifigure มีด้วยกันทั้งหมด4ตัวแฮร์รี่ รอน แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ซึ่งก็คือเป็นฉากในนี้อยู่แล้วแหละ ที่พิเศษไปกว่านั้นกล่องนี้เขาก็มี minifigure ที่เป็นตัวสีทองด้วย ซึ่งสำหรับกล่องของหมากรุกพ่อมดเนี่ย minifigure ตัวที่เป็นสีทองก็จะเป็นตัวสเนปตัวก็จะใหญ่กว่าตัว figure ปกตินิดนึง ข้างหลังเขาก็จะมีเขียนว่า 20 ปี ครบรอบ 20 ปีของ LEGO Harry Potter เรามาดูในเรื่องของตัวหมากรุกพ่อมดกันบ้างว่ามันมี detail อะไรบ้าง สามารถเล่นได้จริง สวยสดงดงามมีฝั่งขาวฝั่งดำ โดยรอบๆจะมีตัวไฟ นี่เขาก็จะประดับตกแต่งด้วยไฟ เหมือนตอนที่เราดูในเรื่องเลย กระดานก็จะมีความเรียบ เนาะถ้าเราเห็นจากตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นขาวดำขาวดำขาวดำสลับกันไป แล้วก็ขนาดของกระดานนะจะอยู่ที่ 10.6 นิ้วคูณ 10.6 นิ้ว ทีนี้มาดูที่ตัวกันบ้าง ตัวเบี้ยต่างๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเบี้ย นี่ก็จะมี สีดำสีขาว ถัดมาก็จะมี นี่เป็นเรืออีก2ตัว เขาทำออกมาน่ารักมากเลยนะ โดยเฉพาะหมวก จริงๆเป็นคนชอบหมวกของทุกตัวเลย หมวกน่ารักมาก detail ของหมวกคือดีดีม้า ฟึ่ม ขาวดำเช่นกัน ซึ่งตัวไม้เองเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้เอาไว้ติดลอนขึ้นไปได้ ตัวถัดมายังน่ารักอยู่ คือมันน่ารักทุกตัวนะ เป็นขุน เป็นหมากรุกพ่อมดนะ เขาก็จะมีไม้กายสิทธิ์แบบเป็นงวงๆ เป็นตัวขุน queen นี่ ไล่ความใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ queen ก็จะเป็นตัวถือกระบอง king เนี่ยจะมีหน้ากากข้างบนน่ะ ตัวหมวกข้างบนเหมือนเป็นแบบเกราะ เป็นตัวเกราะเลย อันนี้สวย สวยมาก โดยรวมก็จะประมาณนี้ เล่นได้จริงอย่างที่บอก สุดท้ายที่เราอยากจะโชว์ก็คือตัว wizard card หรือว่าการ์ดเวทมนต์นะคะ ที่เขาจะทำสุ่มออกมาให้ โดยในกล่องนี้เขาเขียนไว้แล้วว่าเราจะได้ทั้งหมด 3 อันด้วยกัน เนาะ ด้านหลังมันก็จะไม่มีอะไรจริงๆ มันก็คือเป็นตัวต่อของเลโก้นี่แหละ ที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เขาก็จำลองมาว่ามันเป็น การ์ดที่เราได้จากการกินช็อกโกแลตกบ <laughs> สมมุติว่าเราซื้อกล่องตัว หมากรุกพ่อมดเหมือนกัน แต่เราอาจจะได้ตัว wizard card เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ของเราวันนี้ที่เปิดได้มาเฮงมากๆ ก็คือเราได้ double door 2อันเลยทั้งสีทองและสีเงิน และเราก็ยังได้การ์ดสีทองอันนี้อีกอันนึง เป็นศาสตราจารย์มักกอนนากัลซึ่งอยากจะโชว์ให้ดูก็คือ เขาทำมาเหมือนตามเรื่องเลย ในเรื่องที่เขาบอกว่ามันก็จะเป็นกลุ่มของผู้วิเศษที่เป็นตำนานของปราสาทฮอกวอตส์จริงๆแล้วถือว่าเป็นอันที่ต่อง่าย แล้วก็คนต่อจะสนุก อันนี้แนะนำถ้าใครอยากแบบสะสมคอลเลกชันของ Harry Potter ที่แปลกแหวกแนวออกมาเนาะสำหรับวันนี้น่าจะพอเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอีก 2 กล่องเราจะได้การ์ดเวทมนต์อะไรบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็มาติดตามกันว่าคลิปถัดไปเราจะต่ออะไรกันอีก
Wow.
สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ